อ่า ดอกสีเหลืองปรีดียาธร สวยมากเลยคุณชอน นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เตาโอ่งอ่าง สามโคกปทุมธานี คุณชอน เอ๊ะคุณชอนอยู่ไหน เอ๊ะอยู่นี่ <laughs> ว้าว คุณชอนเพียบเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้ยิ่งเยอะเลยชอน โอ้โห เยอะมากเลยจ้า